สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการหุ้มฝาครอบใต้เบาะ Giorno หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ให้เพื่อนๆชมนะครับ โดยชิ้นงานชิ้นนี้ผมจะใช้เป็นผ้าคาร์บอนแท้ลายสองในการหุ้มนะครับ โอเคครับ วิธีการทำจะเป็นยังไงเราก็ไปชมกันเลยครับเพื่อนๆ เริ่มต้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนำงานดิบไปทำการขัดกระดาษทรายเปิดผิวก่อนนะครับ โดยใช้กระดาษทรายเบอร์ แปดสิบ ให้เพื่อนๆใช้วิธีการขัดน้ำนะครับ เมื่อขัดเปิดผิวเสร็จเรียบร้อยก็ให้เพื่อนๆนำชิ้นงานไปทำความสะอาดแล้วก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นกาวได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้ก็จะใช้เรซินผสมคาร์บอนแล้ว สี่สิบ กรัม บวกกับตัวเร่งแข็งอีก สี่หยดนะครับ ในการทาเรซินชั้นกาวนะครับ เริ่มต้นก็ให้เพื่อนๆทำการทาบางๆ โดยเน้นทาไปที่บริเวณขอบของชิ้นงานให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ เมื่อเพื่อนๆทำการไล่ทาตรงบริเวณขอบชิ้นงานเสร็จแล้ว เพื่อนๆก็ขึ้นไปทาตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนทำการทาเรซินชั้นกาวเสร็จเรียบร้อย ต่อจากนั้นก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ ในขั้นตอนนี้เราก็จะมาทำการเช็คเรซินชั้นกาวกันนะครับ ถ้าเรซินยังมีความเหนียวแต่ไม่ติดนิ้วก็แสดงว่าพร้อมเป็นกาว เพื่อนๆสามารถหุ้มผ้าคาร์บอนได้เลยนะครับ โดยผ้าคาร์บอนที่ผมใช้หุ้มชิ้นงานชิ้นนี้ก็จะเป็นผ้าคาร์บอนแท้ลายสองขนาด ห้าสิบคูณเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะครับ ในการหุ้มผ้าคาร์บอนนะครับ เริ่มต้นก็ให้เพื่อนๆทำการวางผ้าไปที่กึ่งกลางชิ้นงานก่อน ต่อจากนั้นก็ทำการกดผ้าตรงบริเวณกลางชิ้นงานให้เรียบนะครับ เมื่อเพื่อนๆกดผ้าตรงบริเวณกลางชิ้นงานเรียบเสร็จเรียบร้อย ต่อจากนั้นก็ค่อยๆไล่ผ้าที่เหลือไปทางด้านซ้ายและก็ด้านขวาได้เลยนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับผมก็จะเริ่มไล่จากด้านขวาก่อนนะครับ ในการหุ้มผ้าด้านขวานะครับ เพื่อนๆก็ใช้ตรงบริเวณกลางชิ้นงานเป็นหลัก แล้วก็ค่อยๆไล่ผ้าไปถึงขอบชิ้นงานด้านล่างได้เลยนะครับ เพื่อนๆไล่กดผ้าถึงขอบชิ้นงานด้านล่างเสร็จเรียบร้อย ต่อจากนั้นก็ขึ้นมากดผ้าตรงบริเวณด้านบนต่อได้เลยนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆหุ้มด้านขวาเสร็จเรียบร้อย ต่อจากนั้นก็ย้ายไปหุ้มด้านซ้ายต่อได้เลยนะครับ โดยในการหุ้มด้านซ้ายก็จะใช้หลักการเดิมเหมือนด้านขวาทุกขั้นตอนเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ จะเห็นได้ว่าชิ้นงานชิ้นนี้ผมจะแบ่งการหุ้มเป็นสามส่วนหลักๆนะครับ ก็คือตรงบริเวณส่วนกลางชิ้นงานด้านซ้ายและก็ด้านขวาของชิ้นงานนะครับ ท่านเพื่อนทำการแบ่งส่วนในการหุ้มทีละตอนแบบในคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถหุ้มชิ้นงานทั้งชิ้นได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนทำการหุ้มผ้าคาร์บอนเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำการตัดผ้าตรงบริเวณมุมชิ้นงานกันนะครับ แต่ก่อนตัดนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนำกระดาษกาวมาทำการแปะตรงบริเวณผ้าก่อนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ผ้าคาร์บอนแตกเข้าเนื้อชิ้นงานของเรา ระหว่างที่เราทำการตัดผ้านั่นเองนะครับ ก็เหตุผลที่เราต้องตัดผ้าตรงบริเวณมุมชิ้นงานนี้นะครับ เพื่อต้องการให้ผ้าคาร์บอนสามารถให้ตัวได้ เพื่อนๆก็จะสามารถกดผ้าคาร์บอนลงไปได้ลึกอีกนะครับ เพื่อต้องการให้ผ้าคาร์บอนแนบสนิทกับขอบชิ้นงานมากที่สุดนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆทำการตัดผ้าตรงมุมชิ้นงานและทำการกดก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนการหุ้มผ้าคาร์บอน เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนทำการแปะกระดาษกาวตรงบริเวณขอบด้านหลังของชิ้นงานให้รอบทั้งหมดได้เลยนะครับ ก็เหตุผลที่เราต้องแปะกระดาษกาวตรงบริเวณขอบด้านหลังของชิ้นงานก่อนนะครับ เพื่อต้องการให้ตัวกระดาษกาวล็อกผ้ากับขอบชิ้นงานเอาไว้นะครับ ล็อกเพื่อป้องกันไม่ให้ขอบผ้าเด้งระหว่างที่เราทำการทาเรซินชั้นที่หนึ่งนั่นเองนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนทำการแปะกระดาษกาวตรงบริเวณขอบด้านหลังของชิ้นงานเสร็จเรียบร้อย ต่อจากนั้นก็ให้เพื่อนนำกรรไกรมาทำการตัดผ้าส่วนเกินตามแนวกระดาษกาวที่เพื่อนๆได้แปะเอาไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนทำการตัดผ้าส่วนเกินออกเสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นที่หนึ่งต่อได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้ก็จะใช้เรซินผสมโคบอลแล้ว สี่สิบ กรัม บวกกับตัวเร่งแข็งอีกสี่หยดนะครับ ในการทาเรซินชั้นที่หนึ่งก็จะใช้หลักการเดียวกับการทาชั้นกาวเลยนะครับ เริ่มต้นก็ให้เพื่อนๆทำการทาบางๆ โดยเน้นทาไปที่บริเวณขอบของชิ้นงานให้เสร็จเรียบร้อยก่อน เมื่อเพื่อนๆทาตรงบริเวณขอบชิ้นงานเสร็จแล้ว เพื่อนๆค่อยขึ้นไปทาตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนทำการทาเรซินชั้นที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อย ต่อจากนั้นให้ทำการทิ้งชิ้นงานไว้อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทิ้งให้เรซินชั้นที่หนึ่งแห้งสนิทนะครับ แต่ขั้นตอนนี้ผมก็ทิ้งชิ้นงานไว้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเสร็จเรียบร้อย ก็ตอนนี้เรซินชั้นที่หนึ่งแห้งสนิทนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้นะครับ ก็ในระหว่างที่ผมกำลังรอให้ชั้นที่หนึ่งแห้งนะครับ ผมก็นำแผ่นพลาสติกนะครับ มาทำการแปะตรงบริเวณมุมกับขอบชิ้นงานนะครับ แล้วก็ทำการกดเอาไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ขอบผ้าคาร์บอนเด้งหรือพองนั่นเองนะครับ เมื่อเรซินชั้นที่หนึ่งแห้งสนิท เพื่อนๆก็จะสามารถแกะแผ่นพลาสติกออกง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนทำการแกะแผ่นพลาสติกออกเสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ตอนนี้ผ้าคาร์บอนจะเรียบและแนบสนิทกับชิ้นงานเรียบร้อยนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนทำการเช็คชิ้นงานได้เลยนะครับ ว่าตรงบริเวณขอบชิ้นงานมีผ้าเด้งหรือผ้าพองหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมีผ้าเด้งตรงบริเวณขอบชิ้นงานเรายังสามารถแก้ได้ในขั้นตอนนี้นะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนทำการเช็คชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนทำการทาเรซินชั้นที่สองถึงชั้นที่แปดต่อได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้ก็จะใช้เรซินผสมโคบอลแล้ว หกสิบ กรัม บวกกับโมโนสไตรีน สองซีซี บวกกับตัวเร่งแข็งอีก หกหยดนะครับ ในการทาเรซินชั้นที่สองถึงชั้นที่แปด เพื่อนๆสามารถทาแบบหนาได้เลยนะครับ โดยจะเริ่มทาจากบริเวณขอบชิ้นงานหรือกลางชิ้นงานก่อนก็ได้นะครับ ในการทาแต่ละชั้นนะครับ ก็ให้เพื่อนเว้นระยะห่างในการทาชั้นละหนึ่งชั่วโมงนะครับ หรือมากกว่าหนึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับ โอเคครับ ก็ให้เพื่อนทำการทาแบบนี้เหมือนเดิมวนไปให้ครบแปดชั้นนะครับ เมื่อทาถึงชั้นที่แปดเสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆก็ทิ้งชั้นที่แปดไว้อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทิ้งชั้นที่แปดให้แห้งสนิทนะครับ โอเคครับ ในขั้นตอนนี้ผมก็ทำการทาเรซินครบแปดชั้นเสร็จเรียบร้อย ก็ตอนนี้ชั้นที่แปดแห้งสนิทนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆทำการตัดเจียผ้าและเรซินส่วนเกินตรงบริเวณขอบชิ้นงานออกทั้งหมดได้เลยนะครับ ในการตัดเจียเริ่มต้นผมจะใช้เป็นใบตัดเพชรทำการไล่ตัดผ้าส่วนเกินออกให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนทำการตัดผ้าส่วนเกินออกเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนใช้หัวกระดาษทรายใหญ่เบอร์ แปดสิบ ทำการค่อยๆไล่เจียขอบชิ้นงานให้เรียบทั้งหมดได้เลยนะครับ แนะนำเพิ่มเติมนะครับ เมื่อเพื่อนใช้หัวกระดาษทรายกลมไล่เจียขอบชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้ใช้ตะไบหรือกระดาษทรายแผ่นเบอร์ แปดสิบ นะครับ มาทำการไล่ขัดเก็บขอบชิ้นงานอีกรอบหนึ่งนะครับ ในขั้นตอนการขัดเจียขอบชิ้นงานให้เรียบก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ก็ให้เพื่อนค่อยๆไล่เจียได้เลยนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนทำการไล่เจียแต่งขอบชิ้นงานเรียบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆใช้ดอกสว่านแกนสามมิลทำการไล่เจาะรูใส่น็อตของชิ้นงานได้เลยนะครับ ก็ในขั้นตอนนี้นะครับ เราจะใช้ดอกสว่านแกนสามมิลทำการเจาะน้ำรูใส่น็อตไปก่อนนะครับ เมื่อเจาะน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆใช้หัวกระดาษทรายเล็กเบอร์ แปดสิบ ทำการไล่เจียแต่งขอบรูใส่น็อตได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนทำการไล่เจียแต่งขอบรูใส่น็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆนำชิ้นงานไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่า แล้วก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งสะอาดนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ตรงบริเวณขอบชิ้นงานกับรูใส่น็อตก็จะเรียบเสมอกันเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆทำการพ่นสเปรย์สีดำลงบนชิ้นงานได้เลยนะครับ ในการพ่นสเปรย์สีดำเริ่มต้นก็ให้เพื่อนๆทำการพ่นไปที่บริเวณขอบชิ้นงานกับรูใส่น็อตก่อนนะครับ เพื่อทำการเก็บขอบชิ้นงานให้เป็นสีดำให้เรียบร้อย เมื่อพ่นตรงบริเวณขอบชิ้นงานกับรูใส่น็อตเสร็จเรียบร้อย ต่อจากนั้นเพื่อนๆก็ขึ้นไปพ่นตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนทำการพ่นสเปรย์สีดำเสร็จเรียบร้อย ต่อจากนั้นก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีก สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ ในขั้นตอนนี้เราก็จะมาทำการเช็คสีดำกันนะครับ ก็ตอนนี้สีดำแห้งสนิทเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆทำการขัดกระดาษทรายปรับผิวชิ้นงานให้เรียบได้เลยนะครับ โดยให้เพื่อนๆใช้วิธีการขัดน้ำ กระดาษทรายที่ใช้ขัดก็จะมีเบอร์ แปดสิบ สามร้อยยี่สิบ แล้วก็เบอร์พันนะครับ ให้เพื่อนๆทำการไล่ขัดจากเบอร์หยาบไปเบอร์ละเอียดได้เลยครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนทำการไล่ขัดกระดาษทรายปรับผิวชิ้นงานให้เรียบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นให้นำชิ้นงานไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่า แล้วก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งสะอาดนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นผิวสีขาวขุ่นแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการพ่นแลกเกอร์เคลือบเงานะครับ ในการพ่นแลกเกอร์เคลือบเงาเริ่มต้นก็ให้เพื่อนทำการพ่นสองรอบนะครับ โดยรอบแรกให้ทำการสาดบางๆให้ทั่วชิ้นงาน เสร็จแล้วก็ให้ทิ้งชิ้นงานไว้ก่อน สิบ นาที เมื่อครบ สิบ นาทีเสร็จเรียบร้อย ต่อจากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำการพ่นอัดเงารอบที่สองต่อได้เลยนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนพ่นแลกเกอร์รอบที่สองเสร็จเรียบร้อย ต่อจากนั้นก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีก หนึ่งถึงสอง วันนะครับ เมื่อแลกเกอร์แห้งสนิทก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานคาร์บอนเงาฉ่ำแบบนี้เลยนะครับ ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นแนวทางในการหุ้มฝาครอบใต้เบาะ Giorno หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้นะครับ หรือเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังฝึกหุ้มคาร์บอนแท้อยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ